สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมค่ะเราจะมาต่อในเรื่องของระบบของตัวเลขนะคะในฐานต่างๆค่ะวันนี้จะเป็นระบบตัวเลขฐาน2ค่ะนักเรียน ระบบตัวเลขฐาน2นะคะ ภาระงานวันนี้ค่ะนักเรียน เตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมค่ะวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดที่4นะคะแบบฝึกหัดที่4ข้อที่1ค่ะข้อ1ใหญ่แค่ข้อเดียวหน้า68ถึง69นะคะถึง69ทำแค่ข้อเดียวค่ะนักเรียนวันนี้ทำลงในหนังสือได้เลยนะคะ วันนี้ทำลงในหนังสือได้เลย เรามารู้จักระบบตัวเลขฐาน2กันก่อนเลยค่ะนักเรียน เขาบอกว่าในระบบตัวเลขฐาน2ค่ะนักเรียนจะใช้เลขโดดอยู่แค่2ตัว อยู่แค่2ตัวนะคะเมื่อวานในระบบตัวเลขฐาน10เราใช้เลขโดดกี่ตัวคะนักเรียน ตัวเลขฐาน10อ้าวเงียบหมดเลยเมื่อวานตัวเลขฐาน10เราใช้กี่ตัว0ถึงอะไรเมื่อวานน่ะ จำได้ไหม
9ครับ
ใช่เมื่อวานเราใช้เลขโดดอ่ะ0ถึง9นะคะตัวเลขฐาน10อ่ะจะมีทั้งหมด10ตัวด้วยกันนะคะที่เราเอามาใช้แต่พอมาเป็นตัวเลขในระบบฐาน2ค่ะเราจะใช้แค่2ตัวเท่านั้นก็คือ0กับ1ค่ะนักเรียน นักเรียนโน้ตไว้ด้วยนะอยู่ในหนังสือค่ะหน้า67ค่ะนักเรียน หนังสือหน้า67 65 65ตัวเบลเลอร์เลยอยู่หน้าจอ ครูพูดผิดเฉย หน้า65นะคะนักเรียนจะมีอยู่นะคะเขาบอกว่าจะใช้เลขโดด2ตัวคือ0และ1นะคะและมีหลักการเขียนค่ะตัวเลขฐาน10เนี่ยมีหลักการเขียนเช่นเดียวกันกับตัวเลขในระบบฐาน10เลยค่ะแต่เขาจะต่างกันตรงที่ว่าค่าประจำหลักเขาจะต่างกันค่ะนักเรียน เขามีค่าประจำหลักอยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานค่ะนักเรียนเป็น2มีฐานเป็น2นะ มีฐานเป็น2เมื่อวานระบบตัวเลขฐาน10มีฐานเป็นอะไรคะนักเรียน มีฐานเป็นอะไร จำตัวฐานได้ไหม นี่ฐาน10อ่ะ10ยกกำลังสมมุติว่า10ยกกำลัง4ตัวฐานเป็นอะไรคะนักเรียนตัวฐาน
10แล้วครับ
ฐานเป็น10ค่ะอะไรเรียนไปเมื่อวานลืมแล้ว
<laughs> มันสับสนงงๆอะครับ
อันนี้ค่ะนักเรียนด้านล่างตรงเนี้ยเขาเรียกว่าฐาน เนี่ยตรงเนี้ย เขาเรียกว่าฐานส่วนด้านบนตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเลขชี้กำลัง ตรงเนี้ยคือฐาน เมื่อวานในตัวเลขระบบฐาน10อะตัวฐานจะเป็น10ส่วนวันนี้เขาบอกว่าตัวเลขในระบบฐาน2ค่ะตัวฐานของเราจะเป็นเลข2นั่นหมายความว่าก็จะเปลี่ยนจากเลข10วันนี้ค่ะเป็น2ค่ะนักเรียน
อ๋อ
เป็น2แทน โอเคเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจในตัวฐานยัง
ครับเข้าใจแล้วครับ
โอเคครับอ่ะเรามาดูที่ตารางแสดงค่าประจำหลักค่ะ นี่ตารางแสดงหลักและค่าประจำหลักในระบบตัวเลขฐาน2นะคะจะอยู่ในหน้า65เช่นเดียวกันนะคะจะอยู่ด้านล่าง ซึ่งหลักที่1ค่ะนักเรียน หลักที่1ของเราก็ยังคงเป็น1เหมือนกันกับเลขในระบบฐาน10เลยค่ะ เป็น1เหมือนกันส่วนหลักที่2ค่ะค่าประจำหลักก็จะมีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง1จากเลขฐาน10เมื่อวานเป็น10ยกกำลัง1ใช่ไหมคะพอกลายมาฐาน2ก็จะเปลี่ยนเป็น2ยกกำลัง1ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ2นั่นเอง1ก็มีค่าเท่ากับ1นะคะต่อไปค่ะหลักที่3ก็คือ2ยกกำลัง2ค่ะนักเรียน ซึ่งเทียบกับตัวเลขฐาน10ค่ะ2ยกกำลัง2ก็คือ2คูณกันกี่ตัวคะนักเรียน
สองตัวครับ
ใช่2คูณกัน2ตัวเลขชี้กำลังเป็นตัวบ่งบอกว่าฐานคูณกันกี่ครั้งนะคะ2คูณกัน2ครั้งก็จะได้ผลลัพธ์เป็น4นะคะ ต่อไปค่ะหลักที่4ก็จะเป็น2ยกกำลัง3ค่ะนักเรียน2ยกกำลัง3ซึ่ง2ยกกำลัง3ก็คือ2คูณกัน3ครั้งนะคะเมื่อกี้2ครั้งได้4ไปแล้วค่ะคูณกันอีกครั้งก็จะได้ผลลัพธ์เป็น8นะคะ
แปดครับ
ได้ต่อไปหลักที่5ค่ะคือ2ยกกำลัง4นะคะฐานเป็น2หมดเลยนะ2ยกกำลัง4ค่ะก็จะได้เท่ากับ16ก็คือ 2 คูณกัน4ครั้งนะคะ
16 ครับ
ต่อไปหลักที่6ค่ะคือ2ยกกำลัง5 2คูณกัน5ครั้งก็จะได้เป็น32และฐานที่7หลักที่7ค่ะนักเรียนได้เป็น2ยกกำลัง6นะคะ ก็คือ2คูณกัน6ครั้งก็จะได้ผลลัพธ์อยู่ที่64นะคะ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆถ้าเป็น2ยกกำลัง7จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
ขอคิดแป๊บนึงครับ
2ยกกำลัง7 100เท่าไหร่2ยกกำลัง7คือ2คูณกัน7ครั้งใช่ไหมคะเมื่อกี้คูณกัน6ครั้งเราได้อยู่ที่64แล้วนะ
128ครับ
ใช่หนูก็คูณต่อได้เลยเป็น128นะคะหนูไม่ต้องไปเริ่มตั้งคูณตั้งแต่2ตัวแรกนะแล้วไล่ไปจนถึง7นะไม่ต้องนะเราก็ดูในหลักก่อนหน้านี้นะคะว่าเขามีผลลัพธ์อยู่ที่เท่าไหร่
128ครับ
อันนี้คือตารางแสดงหลักและค่าประจำหลักนะคะในระบบตัวเลขฐาน2นะฐาน2ก็คือมีตัวฐานค่ะตัวฐานเป็น2หมดเลยนะคะตัวฐานเป็น2หมดเลย เรามาดูตัวอย่างนะคะนักเรียน เขาบอกว่าอันนี้จะอยู่หน้า66นะคะหน้า66เขาบอกว่า ดังนั้น11001ค่ะฐาน2นี่นักเรียนดูนะ ฐาน2คือเขาจะมี2ห้อยอยู่ข้างล่างด้วยนะมีคำว่า2ห้อยอยู่ข้างล่างนะอันนี้อ่านว่า11001ฐาน2นะคะมีค่าเท่ากับค่ะนักเรียนนักเรียนก็ไล่ไปตั้งแต่จำนวนแรกเลยค่ะหลักนี้เลย หรือบางคนจะไล่ตั้งแต่หลักน้อยก็ได้นะคะอันนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5ตำแหน่งค่ะนักเรียน5ตำแหน่งตำแหน่งที่5ก็คือ1คูณกับ2ยกกำลัง4นะคะ นี่คือตำแหน่งที่5ต่อไปตำแหน่งที่4ก็คือ1ค่ะ1คูณกับ2ยกกำลัง3นะคะตำแหน่งที่4ต่อไปตำแหน่งที่3ก็จะเป็น0คูณกับ2ยกกำลัง2นะคะอันนี้ตำแหน่งที่3ต่อมาค่ะตำแหน่งที่2ค่ะก็จะกลายเป็น0คูณกับ2ยกกำลัง1นะคะตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่1ของเราก็คือ1คูณกับ1นะคะ อันนี้คือตำแหน่งที่1เวลาเราจะดูตำแหน่งค่ะก็คือไล่จากขวาไปซ้ายเหมือนเดิม ก็คือจากขวาก็จะเริ่มตั้งแต่ตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่4และตำแหน่งที่5นะคะไปเรื่อยๆตำแหน่งที่มากก็จะมีค่ามากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือตำแหน่งของตัวเลขในระบบฐาน10เอ้ยฐาน2พูดผิดตำแหน่งในตัวเลขระบบฐาน2นะคะซึ่งย้ำอีกครั้งว่า ตัวเลขในฐาน2เนี่ยระบบตัวเลขฐาน2เราจะใช้เลขโดดอยู่แค่2ตัวเท่านั้นนะคะ2ตัวเท่านั้นก็คือ1กับ0นะคะนักเรียน1กับ0 อันนี้ก็คือเวลาเขาเขียนในรูปการกระจายนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ตัวอย่างที่1ค่ะนักเรียน ตัวอย่างที่1ให้เขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปการกระจาย ก็เขียนแบบด้านบนเลยที่คุณครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือไล่ไปเลย อันนี้ก็คือหลักที่1 0เป็นหลักที่1 1ตัวที่1เป็นหลักที่2 1ตัวที่2เป็นหลักที่3 1ตัวที่3เป็นหลักที่4และ1ตัวที่5ค่ะ เป็นหลักที่5ทบทวนค่าประจำหลักอีกครั้งค่ะนักเรียน ค่าประจำหลักของระบบตัวเลขฐาน2ค่ะ หลักที่1มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หลักที่1หลักที่1มีค่าเท่ากับ1นะคะ หลักที่1นะ หลักที่1มีค่าเท่ากับ1หลักที่2คือ2ยกกำลัง2ยกกำลังอะไร2ยกกำลัง1ถูกต้องค่ะ
หนึ่ง
หลักที่3คือ2ยกกำลัง2หลักที่4คือ2ยกกำลัง3หลักที่5คือ2ยกกำลัง4ไปเรื่อยๆค่ะนักเรียน ใครจำไม่ได้ค่ะ หน้า65ค่ะ มีตารางอยู่นะ มีตารางให้อยู่นะคะ ต้องจำให้ได้นะ แต่ถ้าตอนครูสอบเก็บคะแนนน่ะ ถามหาค่าประจำหลักนักเรียนตอบไม่ได้ก็จะเสียคะแนนไปเลยนะ นักเรียนมาดูค่ะ อันนี้ จะมีวิธีการจำค่าประจำหลักค่ะนักเรียน วิธีการจำนะคะ มาในกรณีที่นักเรียนจำไม่ได้จริงๆ นักเรียนดูด้านบนนะคะ อันนี้จะอยู่ในหนังสือหน้า66ค่ะ กรอบสีฟ้าเหมือนครูเลย อยู่ข้างบนตัวอย่างที่1เห็นไหม ที่เป็นตาคุณลุงหัวฟูๆน่ะ เห็นไหมคะ ในหนังสือหน้า 66
เห็นเห็นครับเห็นครับ
ใช
เห็นค่รับ
ตรงนี้มันเป็นวิธีการจำค่าประจำหลักอย่างง่ายนะคะ อย่างง่ายก็คือให้คิดดังนี้ค่ะนักเรียน ก็คือฐานของเราเป็น2อยู่แล้วใช่ไหมคะ ฐาน2เราก็เอาฐานเนี่ย ยกกำลังด้วย ตัวของหลักค่ะนักเรียน แล้วก็ลบด้วย1ค่ะ ลบออกด้วย1เสมอ ลบออกด้วย1เสมอนะคะ สมมุติว่าหลักที่8สมมุตินะ หลักที่8ของเราค่ะนักเรียน มีค่าประจำหลักก็คือ เขาอยู่หลักที่8ใช่ไหม หลักที่8ก็ เขียนมาหลักที่8แล้วลบออกด้วย1ค่ะนักเรียน เขาก็จะเหลือเป็น2ยกกำลังอะไรคะ 2ยกกำลัง 7ค่ะใช่2ยกกำลัง7อันนี้นะคะหรือหลักที่10หลักที่10ก็คือหนูก็เอาอะไร10ลบกับอะไรคะ10ลบออกกับ 1ใช่เราก็จะได้ค่าประจำหลักเป็น2ยกกำลัง
7 7 ครับ ลบ หนึ่ง สองยกกำลังเก้าครับ
ใช่2ยกกำลัง9ซึ่งวิธีการจำแบบนี้นะใช้ได้กับระบบฐานทุกชนิดเลยฐาน10ก็ใช้ได้ฐาน2ก็ใช้ได้ฐาน3ก็ใช้ได้ฐาน5ฐานอะไรก็ใช้ได้หมดเลย วิธีการที่เราจำหลักไม่ได้นะ จำค่าประจำหลักไม่ได้ ก็คือให้เอาหลักค่ะนักเรียนมาลบออก1ค่ะลบออก1ก็จะเหลือเป็นค่าประจำหลักของหลักนั้นนะคะ โอเคไหม น่าจะพอจำได้แล้วเนาะรอบนี้ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดู นี่นักเรียนเปิดไปหน้า68เลยค่ะแบบฝึกหัดที่4ด้านบนนะคะนักเรียนเขียนวันที่ให้กับครูด้วย ด้านบนนะคะ
จะไปเตะอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะ
ให้เปลี่ยนตัวเลขค่ะในระบบฐาน2ให้อยู่ในระบบฐาน10ค่ะนักเรียน ระบบฐาน10ของพวกเราก็คือจำนวนนับ จำนวนเต็มธรรมดานั่นเองนะคะ อันนั้นก็คือเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของระบบฐาน10นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนนะคะ วิธีการเปลี่ยนของเราก็คือเราจะนำตัวเลขในระบบฐาน2เนี่ยค่ะ มาเขียนในรูปการกระจายค่ะนักเรียนก็คือเอา เลขโดดที่อยู่ในหลักต่างๆค่ะมาคูณด้วยค่าประจำหลักของเขาค่ะ มาคูณด้วยค่าประจำหลักของเขานะคะ อ่ะ เวลาคูณเราก็ใช้แบบเรียงจากมากไปน้อยได้เหมือนในระบบฐาน10เมื่อวานได้เลยนะคะก็คือเริ่มจากซ้ายไปขวาได้เลย อ่ะเริ่มที่1ตัวแรกค่ะเนี่ยอยู่หลักที่เท่าไหร่เนี่ย1ตัวเนี้ยอยู่หลักที่เท่าไหร่1ตัวซ้ายสุดอยู่หลักที่เท่าไหร่คะนักเรียน
หลักที่ห้าครับ
หลักที่5นักเรียนวิธีการดูนะว่า เลขโดดอยู่ในหลักอะไรนะคะนักเรียน ไล่จาก ขวาไปซ้ายค่ะเหมือนการนับค่าประจำหลักแบบตั้งแต่หลักหน่วยอะไปเรื่อยๆอะนักเรียนอันนี้จะเป็นหลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักที่5ค่ะนักเรียนเนี่ย ก็ไล่เรื่อยๆค่ะ อ่ะมาหลักที่5ค่ะ1ที่อยู่ในหลักที่5คือ1คูณกับอะไรคะนักเรียน1คูณกับค่าประจำหลักก็คือ2ยกกำลังอะไรเอ่ย
สอง สองยกกำลัง
สี่ครับ
2ยกกำลัง4ถูกต้องค่ะ ก็คือเมื่อกี้ไงเทคนิคเขาบอกว่าให้เอา หลักใช่ไหมคะลบออก1ค่ะนักเรียนก็จะได้เป็นค่าประจำหลักของเขานะคะซึ่งค่าประจำหลักค่ะ2เป็นฐานเสมอเพราะว่าเราอยู่ในระบบตัวเลขฐาน2นะคะ เลขโดดคูณกับค่าประจำหลักนะคะ ต่อไปบวกด้วยค่ะนักเรียน1ที่อยู่ในหลักที่4ค่ะได้เป็น1คูณอะไรเอ่ย
สองยกกำลังสาม
2ยกกำลัง3ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ0ตัวนี้ค่ะนักเรียน มันคูณอยู่กับ2ยกกำลังอะไรอ่ะ
สอง
สองยกกำลังสอง
สองครับ
2ยกกำลัง2วันนี้ให้เขียน0ด้วยค่ะเพราะว่าวันนี้คือเป็นการเริ่มค่าประจำหลักของระบบฐาน10นะคะวันนี้ต้องรู้จักค่าประจำหลักก่อน เดี๋ยวค่อยอนุญาตที่จะยุบศูนย์ได้นะคะวันนี้ต้องไปกับศูนย์ด้วยนะคะ เพราะเมื่อวานของเรามีแบบฝึกหัดที่รู้จักค่าประจำหลักก่อนหน้าไปแล้วก็เลยสามารถลดได้นะคะแต่วันนี้ยังไม่มีเราต้องรู้จักค่าประจำหลักกันก่อน ต่อไปค่ะ1ในตำแหน่งที่2ค่ะ คูณกับอะไรเอ่ย
หนึ่งคูณสอง
สองยกกำลังหนึ่ง
ยกกำลังสะหนึ่งครับ
กำลังหนึ่
อ๋อ
ง
อ๋ออ๋อครับ
วันนี้ให้เขียนด้วยให้เขียนหมดเลยวันนี้ ให้เขียนด้วยกันพลาด และสุดท้ายค่ะ1ที่อยู่ในตำแหน่งที่1ค่ะหลักที่1ก็คือ1 คูณ
คูณศูนย์ ศูนย์
1นะคะ ซึ่งหลักแรกของเราจะคูณด้วย1อยู่แล้วนะคะ หลักแรกของเราจะคูณ1อัตโนมัตินะคะ โอเค ได้ยังคะ วันนี้เปลี่ยนจาก10ยกกำลังนะเมื่อวานเป็น10ยกกำลังเพราะว่าเป็นระบบตัวเลขฐาน10วันนี้เป็น2ยกกำลังเพราะว่าเป็นตัวเลขฐาน2นะคะ ต่อไป มาคิดเลขกันค่ะ1คูณ2ยกกำลัง4ค่ะได้เท่าไหร่เอ่ย2คูณกัน4ครั้ง
16แล้วครับ
หก
ได้เท่าไหร่นะคะ
16
หกครับ
ครับ
ได้16 2คูณกัน3ครั้งค่ะได้เท่าไหร่คะ
เอิ่มได้
แปดครับ
แปดครับก็แปดครับ
8 ครับ
ได้8โอ้ของใครเสียงดังเอ่ยรบกวนปิดไมค์ให้คุณครูหน่อย ขอบคุณค่ะต่อไป0คูณกับอะไรเนี่ย2ยกกำลัง2คืออะไร
สี่ครับ
ศูนย์
4เดี๋ยวนะ
สี่
อันนี้คือคิดค่าประจำหลักก่อนนะคะ
อ๋อ
คิดค่าประจำหลักก่อนนะ2ยกกำลัง2คือ4แล้วก็2ยกกำลัง1มีค่าเท่ากับอะไรคะ
สอง
2โอเคมาได้แล้วทีนี้ตอบเลยค่ะเท่ากับวงเล็บแรกค่ะคูณกันได้เท่าไหร่คะ
16หรือเปล่า
16 บวกอะไรคะ
บวกแปดครับ
บวก8แล้วก็บวกอะไรคะ
บวก
ศูนย์ครับ
บวกศูนย์
หนึ่ง
บวก 0แล้วก็บวก
บวกศูนย์ สี่
สอง
2บวก2นะ1คูณ2แล้วก็บวก1นะคะ
อ๋อ
ผลลัพธ์ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย
ได้เป็น27ครับ
ได้เป็น 27
อ๋อ
27
โอเค ถูกต้องค่ะเนี่ยตอนนี้เราเปลี่ยนให้อยู่ในระบบตัวเลขฐาน10ได้แล้วระบบตัวเลขฐาน10ของเราก็คือ27นั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรข้อแรกก็ไปกันเรื่อยๆแบบนี้แหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ารีบเดี๋ยวเราไม่ได้ ต่อไปค่ะ ข้อที่2 10101ค่ะมีทั้งหมด5หลักด้วยกันนะคะ5หลักด้วยกัน ไล่ตั้งแต่หลักที่5ค่ะลงไปเรื่อยๆหลักที่5ค่ะวงเล็บแรกได้เป็นอะไรเอ่ย
หนึ่ง หนึ่งคูณสองยกกำลังสี่
1คูณ2ยกกำลัง4ถูกต้องค่ะบวกด้วย
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์คูณ
หนึ่งคูณ
0
สองยกกำลังสาม
นะเก็บ0 ไว้นะคะ
อ๋อศูนย์ศูนย์คูณสองยกกำลังสาม
0 คูณ 2ยกกำลัง3บวกด้วย
อ๋อ หนึ่งหนึ่งคูณสองยกกำลังสอง
1คูณ2ยกกำลัง2บวกด้วย
ศูนย์คูณสองยกกำลังหนึ่ง
ศูนย์คูณสองยกกำลังหนึ่ง
0คูณ2ยกกำลัง1นะคะบวกด้วย
หนึ่งคูณหนึ่งครับ
หนึ่งคูณหนึ่ง
โอเคค่ะ1คูณ1อ่ะ
อ๋อเริ่มเข้าใจแล้วครับ
เมื่ อกี้นะเมื่อกี้เราคิดไปแล้วนะค่าประจำหลักที่ยกกำลัง4อ่ะ ได้เท่าไหร่คะ
ได้ 16 ครับ
นักเรียนเขียนเอาไว้ได้นะเอาดินสอเขียนไว้
สิบ
ได้ 16
ได้ ใช
16 ครับ
16
่ เมื่อกี้ได้16ใช่ไหมคะโอเคมาคิดเลย วงเล็บแรกได้เท่าไหร่คะ
ได้16ครับ
ได้ 16 บวกด้วยอะไรคะ
16 ครับ 8ครับ
8
8ได้ไง8ได้ไง0คูณนะ
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับศูนย์ศูนย์
คูณ
บวก0ต่อไปค่ะ บวกด้วยอะไรคะ
บวกด้วย
สี่ครับ
สี่
4ครับ โอเค แล้วก็บวกด้วย
ศูนย์ครับ
0ครับ
0แล้วก็บวกด้วย
หนึ่งครับ
1 ครับ
หนึ่ง
1โอเคค่ะ รวมกันเป็น
21 ครับ
เจ็ดครับ
21ครับ
21โอเคค่ะ เรียบร้อย เสร็จได้เป็นระบบตัวเลขฐาน10แล้ว ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่อยๆไปเนาะค่อยๆไป ค่อยๆทำโอเค ต่อไปค่ะ ข้อที่3มีทั้งหมดกี่หลักคะเนี่ย ข้อที่3อ่ะ
มี6 ครับ
หกหลักครับ
มี6 หลักนะคะ1ค่ะ
หกหลัก
ในหลักที่6ค่ะ
1คูณ
คูณสองยกกำลัง
2 ยกกำลัง
ห้า
5 ครับ
ห้าครับ
คูณ1คูณ2ยกกำลัง5ต่อไปค่ะ
แล้วก็
หนึ่งคูณสองยกกำลังสี่
1 คูณ 2ยกกำลัง4ครับ
บวกด้วย1คูณ2ยกกำลัง4ต่อไปค่ะ
หนึ่งคูณสองยกกำลังสามครับ
1 คูณ2 ยกกำลัง 3ครับ
บวกด้วย1คูณ2ยกกำลัง3ต่อไปค่ะ บวกด้วย
ศูนย์คูณสองยกกำลังสาม
1 0คูณ 1
0คูณ2ยกกำลัง 2
ยกกำลังสา
อ่ะสองเออเออสองสอง
ม
2 4 หลักที่ 3ก็3ลบ1ไง
ได้ครับสองครับ
ก็จะเหลือ2ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ต่อไปค่ะ หลักที่2ก็จะเป็น0คูณ
ศูนย์คูณสองยกกำลังหนึ่งครับ
2 ยกกำลัง 1โอเคครับ แล้วก็0 คูณ1นะคะ
ศูนย์คูณ หนึ่ง
เมื่อกี้เราคิดไปอ่ะ ค่าประจำหลัก2ยกกำลัง4ได้16ค่ะ ดังนั้น2ยกกำลัง5ของเราค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย
32ครับ
32ครับ
32ถูกต้องครับ เมื่อกี้เราคิด2กำลัง4ได้16ไปแล้วเนาะ มาวงเล็บแรกค่ะ ได้เท่าไหร่คะ
32บวก
32
บวกเท่า
16
บวก
ไหร่คะ
ครับ
16 16
16
บวก
ครับ
6
16บวก
บวก8ครับ
แปด
8 ครับ
บวกแปด
บวก 0นะครับ
บวก
บวกศูนย์
0ครับ แล้วก็บวก
แล้วก็บวกศูนย์แล้วก็บวกศูนย์ครับ
0 ครับ
0หมดเลย3ตัว โอเคค่ะ รวมกันได้เท่าไหร่คะ
56ครับ
รวมกันได้56ถูกต้องค่ะ
56ครับ
แซคคะ วันนี้ได้โปรดเขียนให้ครูแบบสวยงามนะคะ
ภาษาอียิปต์รุ่นใหม่
ครับแซคคะเลขชี้กำลังอ่ะอยู่ในวงเล็บนะคะ ทุกๆคนด้วย เลขชี้กำลังอยู่ในวงเล็บนะคะ นักเรียนไม่ได้อยู่นอกวงเล็บนะ อยู่ในวงเล็บนะคะ นักเรียน เลขชี้กำลังน่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4ก็จะมี6หลักเหมือนกันนะคะ6หลัก1ค่ะ
1คูณ2ยกกำลังห้าครับ
1คูณ2ยกกำลัง5บวกด้วย
หนึ่ง
หนึ่งคู
หนึ่งคูณสองยกกำลังสี่ครับ
ณสอง ยกกำลัง
1คูณ2ยกกำลัง4ถัดมาค่ะคือ
ศูนย์
ศูนย์คูณ
ศูนย์คูณสองยกกำลัง
สองยกกำลังสามครับ
0คูณ2ยกกำลัง3บวกด้วย0คูณ2ยกกำลัง
สอง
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 ครับ
2บวกด้วย1คูณ2 ยก
หนึ่งคูณ
หนึ่ง
กำลัง
สองยกกำลังหนึ่ง
คูณสองยกกำลังหนึ่งครับ
หนึ่ง
1และสุดท้ายค่ะบวกด้วย1คูณ
หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
โอเคครับ อันนี้ก็จะได้เป็น2ยกกำลัง5ค่ะเมื่อกี้คิดไปแล้วเนาะได้เท่าไหร่คะ
32ครับ
ได้เป็น 32
32 บวกด้วยเท่าไหร่คะ
6ครับ
16บวกด้วย
0ครับ
ศูนย์ครับ
0 บวก0บวก
ศูนย์บวก สองครับ
บวก2แล้วก็บวก
บวกหนึ่ง
1
หนึ่ง
1ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะนักเรียน
สี่51ครับ
51ถูกต้องค่ะ นักเรียนคะอันนี้คือเป็นวิธีการเปลี่ยนเลขฐาน2นะคะให้ไปอยู่ในรูปของตัวเลขระบบฐาน10นะคะซึ่งจำนวนที่เราได้คือ27 21 56 11พวกนี้ค่ะเป็นตัวเลขในระบบฐาน10หมดเลยนะคะก็คือจำนวนนับที่เรานับได้ทั้งหมดอะค่ะเป็นตัวเลขที่อยู่ในระบบฐาน10หมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำข้อที่5ค่ะหน้า69 ค่ะนักเรียนหน้า69
ทาง โอ้ อะไร ฟัง ไม่รู้กูก็เคยกูก็เป็น